สวัสดียามเช้าค่ะ มาชิมข้าวต้มวันนี้ อารมณ์ดีค่ะ ต้มข้าวต้ม ว่าจะไม่ทำแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะ การห่อข้าวต้ม แต่นึกได้ว่ามีที่รัดตัวนี้เขาเรียกฟางหรือเปล่า ฟางแล้วนะคะ แล้วก็รุ่นที่แบบใส่ห่อฟอยล์ลองดู แล้วก็กันน้ำกันน้ำนะคะ แต่ว่าก็ถ้ามันจะเข้าจริงๆ มันก็คงเข้าได้แหละ แต่ก็ลองดู อันนี้ก็คือมัดเชือกแบบเนี้ย ก็มันก็จะแน่น มันก็จะทำง่ายกว่าการมัดตอก แล้วก็มันแน่นดีนะคะ กันน้ำเข้าเนาะ เพราะว่าเป็นคนที่ห่อข้าวต้มไม่เก่ง เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะ แต่ว่าแน่นอยู่นะ แน่นดีมากๆเลย อันนี้ต้มมาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวมาเปิดชิมกัน สวัสดีค่ะ มาค่ะ ผู้ใดอยู่เมืองนอกเด้อ ผู้ใดอยู่นอกประเทศไทยเด้อ ข้าวต้มค่ะ มาหาวิธีเฮ็ดข้าวต้ม ข้าวต้มมัดนะคะ หลังจากที่ถ่ายคลิปตอนที่ข้าวต้มเดือดอยู่ในหม้อนะคะ ปาบ่ได้เอาออกมาทันที บ่ได้เฮ็ดคลิปต่อเนื่องทันที เพราะว่าเห็นแดดค่ะ เห็นแดดแล้วทีนี้ก็เลยวางหม้อข้าวต้ม <laughs> ไปจับเครื่องดูดฝุ่น ดูดฝุ่นบนห้อง กะว่าจะใส่อีกแล้วเนี่ย ฟาง ก็เลยไม่ตัด มันก็ใช้ได้นะ สีมันไม่ออกนะ แล้วกลิ่นมันไม่มีนะ <laughs> บางหม่องคือเอายางมัดค่ะ ยาง หนังยางนะไหมคะ บางหม่องนักๆอะ หนังยางมัดใบเตยหรือมัดเครื่องสมุนไพรอิหยังก็บ่รู้ เอาไว้ในหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้ โอ้โห แน่นมาก ตอนที่ยังบ่ต้มนะคะ หลวมๆ เย็นแล้ว ดูดฝุ่นเสร็จเลยอาบน้ำสระผมอีก เย็นแล้วค่ะ ดูนะว่าไม่แน่ใจนะว่ามันจะสุกหรือเปล่า แต่ว่า <laughs> ชั่วโมงหนึ่งอะต้มนะ แน่น แน่นนะ นี่เปิดออกมาแล้วแน่นแบบนี้เลยนะ ใครอยากทำนี่ไม่มีถั่วไม่มีกล้วยอะไรเลย มีกะทิกับเกลือนะคะ แต่ปาก็มักแบบกลิ่นหอมๆนะ ตอนต้มหอมตอง ตอนนี้ก็หอมเหมือนกันค่ะ ที่แรกอะซื้อใบตองอันนี้มาว่าจะเฮ็ดข้าวต้มแบบ ข้าวต้มอิหยังก่อนนะ ข้าวต้มญวนนะคะ ที่มีไส้หมูน่ะแหม แต่ทีนี้จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ อันใบตองปาก็สิเหี่ยวเนาะ ปาก็ยังบ่ได้ซื้อหมูอยู่ แต่อีกอย่างหนึ่ง เราอาจจะทำไม่ได้เพราะว่ามันห่อเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็ต้องหาอะไรล่ะ ที่จะมัด ก็คงสิใส่ฟางล่ะค่ะ ถ้าจะเฮ็ดเทื่อหน้านะคะ แต่เทื่อนี้ลองเฮ็ดข้าวต้มแบบนี้ก่อนว่าจะรอดบ่เนาะค่ะ โอ้โห แน่นมาก กินเอาอะไรเนี่ย ความหวานก็ไม่มี แต่ถ้าใครจะทำเป็นข้าวหัวหงอกเนี่ยก็คือเอากะทินะคะ ใส่แล้วก็น้ำตาลโรย แต่ปาบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้เนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการ ต้องการรู้ว่ามันจะสุกไหม แล้วก็ต้องการรู้ว่าน้ำจะเข้าไปในนี้ไหม ถ้าเฮามัดบ่แน่นเนี่ยค่ะ น้ำเข้าไปนี่เฮาก็กินบ่ได้เด้อค่ะ มันก็จะเป็นแฉะๆ เละๆ หรือจั่งใดปาก็บ่รู้เนาะ ใบตองอยู่ทางนี้นะคะ มันก็ไม่ได้แพงมาก ห่อหนึ่งเท่าไหร่ ห่อหนึ่ง 150 นะคะ จะว่าบ่แพงมาก แต่ว่าถ้าเฮาคิดว่าตองอยู่บ้านเฮาบ่อึดบ่อยากเนาะค่ะ แต่นั่นมันก็อยู่เมืองไทย มันก็อยู่คนละที่ เราอยู่นอกประเทศเนาะ แน่นมากเลยค่ะ สุกอยู่เด้อ ชั่วโมงหนึ่งค่ะ บ่ได้ใส่หม้อ หม้อแรงดันไม่ได้ใช้เลย เพราะว่ากลัวมันไม่อร่อยนะ ต้มไปไฟค่อยๆ ไฟอ่อนๆ นะ เหมือนกินข้าวเหนียวเล่นๆ เลย <laughs> เพราะว่าไม่มีไส้หมู ไม่มีไส้กล้วยหรือไส้เผือกอะไรเลย เดี๋ยวจะแกะอันนี้ให้ดูด้วยนะคะ เป็นทางเลือกนะคะ ใผที่อยู่ต่างประเทศนี่ เชือกฟางเนี่ย ปารู้สึกว่าจะบ่ปรากฏเห็นอยู่ต่างประเทศเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้แม่ปานะ เพิ่นเอาให้นะคะ ตอนที่ปาจะเดินทางกลับ เผื่อได้ใช้ ปาก็ว่า เออ พอดีละ เทื่อไปนอนนอกสถานที่ เทื่อได้นอนในเต็นท์ในหยัง เทื่อได้เฮ็ดแนวตากผ้านะคะ แต่ที่จริงนะคะ แนวตากผ้าอยู่ทางนี้มันเป็นเชือกนะคะ เขาเฮ็ดดีๆ เขามีขายในห้างค่ะ ก็คิดอย่างอื่นไม่ออกว่าจะเอามาทำอะไรฟาง แต่ว่าก็เอามา เผื่อได้มัดอะไรเราไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ได้ใส่แล้วค่ะ พอใจตรงที่มันสุกนี่แหละ ส่ำกินข้าวเหนียวเล่นๆ รู้สึกว่าอันนี้ไม่ต้องห่อก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้ก็ได้ ปาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ <laughs> ถ้าใช้ตอกเนี่ย ไม่ได้ มันไม่แน่น ถ้าจะใส่ตอกเนี่ย เอาตอกมาจากเมืองไทย ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเรามั่นใจตัวเองว่า <laughs> เรามัดตอกมันจะไม่แน่นเหมือนฟาง อันนี้ก็บ่ได้ย่อยสลายง่ายนะคะเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้บ่อยหรอกฟอยล์ อันนี้จะ reuse ใช้อีกครั้ง ต้องแกะดีๆ คิดถึงหมูยอค่ะ หมูยอห่อตอง กับแหนมห่อตอง แหนมนี่มักอยู่เด้อค่ะ มักจะกินอยู่ แต่ว่ามันหมูดิบเนาะ อีกอย่างหนึ่งหมูเป็นข่าวอยู่เมืองไทยนะคะ ผู้ใดกินหมูดิบกินจุกินหยังนี่ ต้องระวังนะคะ หมูถ้าทำสุกแล้วมันก็ไม่น่าจะอันตรายไหม เป็นหมูสุก เนื้อสุก อุ้ย อันนี้ยังร้อนๆ อยู่เลยค่ะ โอ้ มันอยู่ในไอ้นั่น มันอยู่ในฟอยล์ ความร้อน คือเฮาเผาปลานะคะ บ่อยากให้ปลาไหม้ก็เอาฟอยล์เอาหยังนี่ไว้ก่อน ปกไว้ก่อน ห่อไว้ก่อน ยามนั้นอยากได้กลิ่นไฟกลิ่นหยังนะคะ ก็ค่อยเอาฟอยล์ออก อันนี้ก็ดูดี จะว่านัวก็บ่นัวหลายค่ะ ย้านมันเค็มก็เลยบ่ใส่เกลือหลาย ให้ดูความแน่นนะ ความแน่นความเหนียว บ่มีหยังมากค่ะ ปาเอาของมาฝากให้คนที่อยู่ต่างแดนนะคะ ผู้ใดอยากเฮ็ดข้าวต้มเอง เพราะว่าถ้าเฮาไปซื้อที่ร้านมันอาจจะบ่ถูกใจนะคะ แต่พอถ้าเฮาเฮ็ดได้ เฮาก็อยากใส่ไส้นั่นใส่นี่ ความคิดปาน่ะอยากใส่ไส้หนังหมูน่ะแหมค่ะ หมูสามชั้นประมาณนี้ แล้วทีนี้มัดแบบนี้นะคะ ดีมากเลย บ่ต้องแบบเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมคือข้าวต้มญวนเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าข้าวต้มญวนมันอาจจะมัดยากเนาะค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ตองเฮามีจำนวนจำกัดนะคะ ซื้อมาห่อหนึ่งมันก็ 150 บาทเนาะ ก็อยากแพงเงินอยู่ แต่เงินที่นี่ 40 โครนเนี่ย 40 โครนเนี่ย ซื้อโค้กได้สองขวดเล็ก สองขวดเล็ก 40 โครน แต่พออยากกินโค้กก็กินอยู่จั่งซี้นะ ซื้อตอง ตองมันมาจากเมืองไทย ถ้าราคา 40 นี่มันก็สมควรอยู่นะเนาะ ตอนนี้ข้าวยากหมากแพงมากเมืองไทย น่าแบบ น่าคิดนะคะ เป็นห่วงเมืองไทยค่ะ คนมีฮั้วมีสวนก็จะดีนะคะ ใครคิดได้ตอนนี้เก็บมีตังค์ซื้อที่เลย มาเรื่องอะไรเนี่ย มาเรื่องข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มในสวนเนี่ย ถ้ามีที่นี่ปลูกกล้วยเลย กินได้ทั้งหยวก กินได้ทั้งปลีกล้วย ใบกล้วย ใช้งานได้ ได้ดีมากด้วย แต่บางคนก็อาจจะบ่มักเด้อค่ะ บ่มักพวกหมก พวกกลิ่นตองอิหยัง แม่นบ่ แต่ป้าหนูชอบ ลูกกล้วยนี่แฮงมัก เดี๋ยวจะไปตัดกล้วยเครืออยู่บ้านค่ะ อีกไม่นาน แล้วทำข้าวต้มมัดแบบนี้เลย กลับมาทักทายกันหน่อยนะคะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ